นี่ก็เนาะเป็นเวลาที่ดีนะครับในการที่มาถแถลงให้เป็นข่าวแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะครับได้เห็นว่านี่ซีรีส์คุณได้ไปต่อกำลังจะมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างก็แอบตื่นเต้นว่าผลงานต่อมาเป็นยังไงแล้วทุกคนจะชอบไหมแกนี้เยอมันเป็นไปทามทีเราคิดไหมครับทางก็ <c oughs> จริงๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแบบที่คิดเลยแล้วก็ อาจจะเกินความคาดหวังเร่งไปด้วยซ้ําตอนได้ดูตัดต่อจริงๆวันนี้มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนน้ำน้ำจิ้มเล็กๆที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมดูว่าอ๋อเรื่องราวมันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ไปต่อกับีเรื่องนี้หลังจากจบดูดูตัวอย่างจบครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าด้วยความที่ ่างช่องสามติดต่อมาเนาะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่องสามเราทำคอนเทนต์อะไรค่อนข้าง,งให้ข้อคิดแก่ผู้ชมด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันมันเหมือนจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรแฝงเยอะมากมด้วยความตั้งแต่ชื่อเราคุณได้ไปต่อ ทำเนียสามารถเล่นอะไรกับประเด็นหลายประเด็นได้เยอะมากเลยครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามันมีเรื่องของ coming of age นะครับในการ<ช><ช>ที่เราได้เรียนรู้ตัวเอง<ช>จริงๆคนที่ดูเรื่องเนี้ยครับสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็สามารถค,คิดว่าดูแล้วเราจะสามารถนึกย้อนถึงอดีตของตัวเองได้เยอะมากครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบการตัดสินใจเนาะแล้วก็มีเรื่องของอาชีพที่ที่มีอยู่ในในซีรีส์ซึ่งอาจจะมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วย ผมว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าซีรีส์วางเนี่ยก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยซึ่งผมคิดว่าคนน่าจะคิดถึงรสชาตินี้มากๆครับที่มันมันดูมินิมัลแล้วก็องอุ่นใจแล้วก็ให้อะไรแก่แก่เราเวลาดูอย่างเงี้ยครับผมส่วนใหญ่เป็นไปตามนิยายครับแ,แล้วก็มีการขยายตาม เล็กน้อยให้มีความลื่นไหลทางการทางซีรีส์ทำให้เป็นซีรีส์นะแล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบทใชงความคมมากขึ้นใช่ตอนนั้นช่องสามเขาให้โจทย์หรือว่าอะไรช่องสามใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเ็นเป็นซีรีส์วัยเรื่องแรกของทางช่องสามตามขนบเนาะเราก็อาคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะหาเรื่องไหนมาแล้วทีนี้เขามีนิยายมาให้เลือกเยอะมากมายเลยครับ สิ่งที่เขาอยากจะได้เขาก็อยากจะให้คนดูมีความสุขในการดูแล้วก็ให้แนวคิดคนดูอย่างที่ผมบอกไปครับซึ่งมันตอโบโจทย์มากๆจริงๆมันจะต้องลงตัวหรือมต้องมีลายเซ็นสาหรือว่าต้องเป็นลายเซ็นแบบมิติใหม่ของเราผมคิดว่าผสมประสานกันอย่างลงตัวครับผมว่าช่องสามเขาก็มีโจทย์ของเขาเราเราก็ทางเราเองเนะี่ยดูมดิบมดินเะนี่ยก็มีมีแต่ดักของเราที่แบบก็มาโทรมาคุยกันให้ลงตัวก่อนครับ,รบแล้วก็ ความยากง่ายใช่ไหมครับก็มันก็เป็นการร่วมง,งานครั้งแรกของ,ทาง,องทางช่องสามด้วยวิธีการทํางานก็จะแตกต่างกันแล้วก็แบบนักสแสดงคือเราปกติเราจะทำงานกับแบบน้องรอบค่ายแต่ทางการอันนี้เราก็จะเออ่กับนักสแสดงแบบทางช่องสามย้ามรู้พระนายจอมเป็นยังไงบ้างที่นี้จริงๆต้องต้องให้กล้าพูดแต่ผมมาผมเจอตอนแคสติ้งตั้งแต่วัานแรกก็จะรู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบ พัฒน,นาการแบบว่าูกมากเกี่ยวกับเกีกในวงการนี้บอว่าในการในการวางตัวในการตอบคําถามแล้วก็น้องมีความเป็นตัวเองสูงมาก<ๆ>แล้วก็คุยกับกล้าตลอดก็คือน้องจะค่อนข้างจะมีพื้นฐานในการแสดงที่ดีมากๆแล้วก็ทําการบ้านใช่เหมือนต่างเนนิยายค่แบบคาแรคเตอร์ตัวจริงมีทั้งเหมือนและก็ต่างมีทั้งเหมือนแล้วก็ต่างเหมือนไดเไป็นอวต่าง ในพัจจุบันก็จะมีความต่างเรื่องจริงๆก็เรื่องะคาแรคเตอร์แหละฮ่ะพอมันมีคาแรคเตอร์มาคุมตัวน้องไว้น้องก็จะต้องมีวิธีการคิดกับคาแรคเตอร์ตัวละครแต่ว่าด้วยด้วยการใช้ชีวิตก็ว่าวัยของตัวละครกับไยน้องใกล้กันก็เลยบวกน้องกับตัวละครเข้าไปก็ก็ว่ามันก็เป็นมิติใหม่ที่ที่สวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆ อันนี้คือเป็นคู่ที่มีอยู่ในนิยายแล้วก็มีคู่ที่มาเพิ่มจากนิยายก็มีการเขียนเอาจริงๆก็คือ,อคนเขียนบทเขาคือเขียนมาได้คมก่อบอยู่แล้วแล้วเราก็มาขยายตัวน้องอีกทีนึงว่าปกติก็จะ,จะ,จะ,จะชอบคุย <c ười> กับน้องๆทั้งหมดทั้ง4ี่คนว่ามีความคิดเห็นยังไงกับซีนเหล่านั้นหรือว่าตัวละครเหล่านั้นอะไรเงี้ยน,น้องก็ให้ความคิดเห็นมาแล้วก็ก็ว่าคนละรส หมายถึงว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสเนาะรสอะไรอ่ะรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสอะไรจริงๆทุกคู่มีทุกรสเลยค่ะเนาะโอ้โหถามจอบถามจอบไม่เลยไม่ได้ชี้น้องแค่ถามเนาะยูไม่รู้หรอฮะจริงๆเนาะน้องๆคืออ่าน้ารักค่ะแล้วก็เลือดออกอะครับ เลือดออกที่ปากคหหรับในวันการ <S <S าเลือดออกเอาจริงๆความซนของน้องความดื้อของน้องในกองเป็นสีสันที่ทําให้หนูมีความสุขในการทาํางานใช่<ห>แล้วก็ทําให้ทีมงานมีความสุขในการทํางานด้วยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าน้องมีความสุขหรือเปล่าม,มีความสุขครับพี่ป๊ปี้ปอปปี้กลเจอปอปปี้มาหลายเรื่องมากๆแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทําให้ปอปปี้แปลกใจ เหมือนกันป๊อปปี้เดินเข้ามาคุยก็เครียดเรื่องนี้เนาะ<ม>ว่าแบบมันไม่เหมือนกับเรื่องที่เล่นๆมาทั้งหมดอะไรเงี้ยมันมีวิธีการเล่นที่เป็นคอมเมดี้แบบใหม่แล้วก็ปป๊อปี้จะต้องสวิตช์คาแรคเตอร์ที่มันแตกต่างกันทั้งทั้งสองแบบคือเป็นคนสนุกมากๆแต่พอไปในโหมดทํางานอะไรเงี้ยปป๊อปี้ก็ต้องแบบซีเรียสมากๆอะไรเงี้ย<ม>ก็ทำออกมาได้ดีนะครับพี่ปอธิบายว่าคาแรคเตอร์หรือว่าแล้วเรามีเรามีคาแรคเตอร์จะเป็นยังไงขึ้นขึ้นลงลงห้ือยังไง คือคือสำหรับผมนะผมว่ากุศกล้าบอกเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่กล้าบอกเลยผมเล่นก็คือตลกสุดอ่ะผมจะมี mindset ว่าการเล่นละครแบบมันคือเล่นให้เป็นตัวเองและสนุกที่สุดแต่สำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมันมีความความรียวเข้ามาเกี่ยวข้องมาเลยทำให้รู้สึกว่าการเล่นของเราที่เราเคยเล่นท่มนเดิมมันเล่นแบบนี้ไม่ได้เพราะคนดูอ่ะเขาประเมินว่ามันก็ต้องมีความจริงเข้ามาอยู่ด้วยมันต้องเห็นถึงความจริงจังของชีวิตของมนุษย์คนด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันต้องเบนเข้ามาในร่างกายผมเยอะมากตอนที่เล่นเป็นหมอเล่นเป็นบทจริงจังซึ่งมันก็จะมีซีนที่ไม่เล่นแล้วรู้สึกไม่แฮปปี้เลยเล่นจบเดี๋ยวปรึกษาทุกคนเล่นมันดีไหมเนี่ยที่ผมเล่นไปมันดีไหมคุณบอกดีแล้วผม่ดีเหรอวะผมก็เครียดนะเอาตรงเครียดแต่พอได้ถามกับหลายๆคนที่เราพอเราเข้าไปเล่นด้วยแล้วเนี่ยผมรู้ว่าเออทุกคนก็จะพอดีแล้วทุกคนก็บอกว่ามันโอเคแล้วมันดีแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า อ,อ๋อการเล่นแบบมิติเนี่ยมันเป็นมิติที่ค้นหาหม่ได้ในคลณได้ไปต่อเนนลยสำหรับเรื่องนี้นครับใช่เป็นมิติหบ่ของเราเป็นมิติของคุณเลยครับใช่พี่ไม่เคยจรินจมาก่ารแลยอัน <c oughs> อนี้หมายความเป็นเราในครับ ความเป็นตัวเองในซีรีส์ผมว่าอันนี้มีความใกล้เคียงกับผมมากเลยคือความกวนของตัวละครใช่ใช่ค่ะความกวนเห็นด้วยในระดับหนึ่งมีความกวนในระดับหนึ่งใกล้เคียงกันใช่แต่ว่าอ่ะถ้าช่วงวัยเด็กของของชีวิตเนี่ยจะมีความผมมองว่ามีความมินทูบบหน่อยๆใช่เป็นคนติสตอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยเป็นผมคิดว่าผมไม่เป็นให้ถูกแต่ว่าถ้าไม่ได้จิขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าพอวัยโตมามีความ เออล่าเริงขึ้นสนุกสนานกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นอะไรย่างเงี้ยผมว่าอาจจะใกล้เคียงนะแล้วก็เป็นนักแสดงระดับ500รอยล้านก็แบบดังพ้ยเฮ้ยู้จิงกมือแล้วเนี่ยผูดจิกูรายการแล้วผู้จิงกมือแล้วทูกรายการเลยตั้งไปที่ฟุกเลยไม่่าฟุกอดี๋ยวเราก็ขิงได้เป็นแบบซีรีส์วายที่ดังที่สุดในปีนี้ไป อุย้ยน้าชาเลยพูดเสร็จเลนี่คือเขียงจริงโอ้โหไม่พูดเดี๋ยวพูดให้นะครับก็เอ่อคล้ายๆตัวละครก็คล้ายๆผมเหมือนกันครับผมมีความใกล้เคียงก็เอานิสัยออกมาเล่นตัวจริงรออกมาเล่นบ้างครับผมก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้ไดคุณก,ก้าพี่ออฟมาเอ่อได้ทำได้ทำงานร่วมกันก็คือ อย่างผมเนี่ยผมอยู่กับตัวละครเยอะผมรู้ว่าแบบเออมันในบทมันเขียนไงแต่ผมรู้ว่าตัวละครมันเหมือนแบบไม่อยากไม่อยากทําแบบนั้นก็ก็ปรึกษาครูก็เขาก็ก็ให้คาปรึกษาที่ดีครับก็จริงๆผมว่าพอเราได้บทมาแล้วลอ,ลองลองแบบเข้ากันเนี่ยรู้สึกว่าเราสองคนสลับกัน ใช่ใช่ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเล่นเป็นแบบว่าคนที่ล่าเริงและเด็กซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมโตที่โตกว่าแังกี้แล้วผมก็ต้องเล่นเป็นคนที่โตที่สุดในความคิดของผมแล้วครับแล้วแต่ว่ามันก็จะมีแอบความเป็นส่วนของผมอยู่นะครับก็คิดว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วกันครับครับผมจะสลับกันสลับกันยังก็มีความเพิ่มมาจากพี่ใหญ่ใช่ครับใช่ครับ ผมว่าเพ<ล>ิ่มนหนึ่งคนเลยหนึ่งคนเลยคนเลยครับคือเพิ่มหนึ่งคนแล้วก็จะมีแบบว่าเซอร์วิสแฟนๆมีซีนที่แบบว่ามีงานหรือมีซีนที่แบบว่าทําให้ตัวละครเรามีเนื้อมากขึ้นครับถ้าเราจะวีดได้เ่นเนี่ยผมว่าต้องถามคนดูนะจริงๆถ้าถามผมอะ่ะแล้วก็จิกหมอนกันแล้วอ่ะครับอ้าวป้า ครับก็ฝากซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับวันที่19กุมภาพันนี้นะครับเวลา4ี่ทุ่ม45บาครับทุกวันจันทร์ครับออกทางช่อง3กด3 3ครับดูมือถือกดสาครับครับทุกวันจันทร์นะครับผมย้อนหลังย้อนหลังทาง n น t f l i กครับผมครับก็ฝากด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับคิดว่ายิ่งดูยิ่งแบบไปต่อแน่นอนครับ